โอเคเนาะโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เขาบอกว่าถ้า x และ y นะครับเป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการนี้สมการตรีโกณใช่ไหมนะครับแล้วเขาถามว่า tan กำลัง สาม x คูณกับ cot กำลัง สาม y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คือข้อนี้ไม่ยากครับก็คือแล้วถ้าเกิดเราแม่นเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับโดยการกระจายตัวนี้นะครับ ผมก็จะได้ว่า sin a ลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบกันกับ sin cos cos sin อ่ะก็คือ cos a แล้วก็ sin b โอเค เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่ามันก็คือสามนะครับคูณกันกับ sin x cos y ลบกันกับ sin cos cos sin ใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นนะครับผมก็จะทำการคูณก็จะกลายเหลือ sin อ่าตัวนี้มันคืออะไรครับก้อนนี้ ก้อนนี้คือ ก้อนนี้คือ y ทีนี้โจทย์ถามว่ามันเป็นกำลังสามใช่ไหมผมก็ยกกำลังสามทั้งสองตัวผมจะได้เป็นนะครับฝั่งนี้ก็ต้องยกกำลังสามโอเคข้อนี้ก็ตอบร้อยยี่สิบห้าจบข้อนี้ตอบช้อย